แหม เอาพระมาดูให้ฟรี ดูว่าทางกระหายน้ำน่าดูเลยอะ แหม นะ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวดูให้ พระแท้ แท้หมดเลย เช็คให้ฟรีนะ เฮ้ย ข้างหลังเนี่ย ขอตัวตัวได้ไหม ตัวตัวได้ป่ะ ได้ปะวะ แท้ แท้ แท้หมดเลย พระแท้นะครับ เดี๋ยวลูกหลานก็ถามว่า แท้ตรงไหนครับพี่ แท้ตรงไหนครับลุง พรุ่งนี้เช้า เอ็งมาดูได้เลย 6 โมงเช้า แท้ทุกองค์นะ บิณฑบาตเลย เป็นแถวเชียว เข้าใจไหม
หลายองค์
โอ้โห หลายองค์ เป็นแถวไง แท้หมดเลย โอ้โห แต่เป็นพระที่เก็บพระแท้ดี แต่พระที่เอามาให้ดูยังไม่มีราคานะ เป็นพระบ้านเรามันแท้หมดเลยแหละ แท้หมด พระแท้นะ พระแท้แต่ยังไม่มีราคา อ่ะ โอเค นี่เลย อันดับแรกจะหัดเล่นก็ต้องไปเก็บตังค์ซื้อกล้องก่อน เอากล้องดีๆไปก่อนนะ ถ้าพระเราจะดูให้ดี เราต้องเอากล้องดีๆ ถ้าดูกล้องไม่ดี มันจะดูไม่ขาด มันจะเห็นความคมชัดลึกต่างกัน อ่ะ โอเคนะ โอ้โห ตัวตัวได้ป่าวะ